เรื่องนี้เป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์นะคะ ฉะนั้นค่ะเราจะต้องมาแปลงร่างเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกร้อย คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใดนะคะ เราก็มาแปลงร่างตัวนี้ก่อนค่ะว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกร้อย นะคะ คือจำนวนอะไรก่อนนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ ของในทางคณิตศาสตร์ก็คือเครื่องหมายคูณนั่นเองค่ะ คูณด้วยหกร้อยค่ะ แล้วก็ตัดทอนได้เลยค่ะ ศูนย์ สองตัวข้างล่างข้างบนก็ตัดสองตัวนะคะ ข้างล่างมีส่วนเป็นหนึ่งแล้วค่ะ ข้างบนก็สามารถนำ ยี่สิบห้า คูณหก ได้เลยค่ะ ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ เราได้แล้วค่ะว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกร้อย เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้วเขาถามต่อว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยคิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด เราเลยจะต้องมาหาต่อค่ะ เขาถามว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด จำนวนใดนี้คุณครูก็จะให้แทนเป็นตัวแปรนะคะ คือเป็นตัวแปร A ค่ะ ซึ่งมีค่าเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ แสดงว่า สอง ตัวนี้เนี่ยมันเท่ากันอยู่นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใดไม่รู้ แต่มีค่าเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฉะนั้นก็มาแก้สมการหาค่าตัวแปรเลยค่ะ A ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็หารด้วยสิบสอง นั่นเองค่ะ ก็ใช้วิธีการตัดทอนเลยนะคะ ใช้แม่สามตัดเนาะ สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สามหารศูนย์ได้ ศูนย์ค่ะ ต่อไปใช้แม่สี่ตัดต่อค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เหลือเศษสองค่ะ ตรงนี้กลายร่างเป็นยี่สิบแล้วค่ะ สี่ ห้า ยี่สิบค่ะ ข้างล่างมีส่วนเป็นหนึ่งแล้วค่ะ แสดงว่าก็จะได้เป็น ห้าสิบ คูณด้วย ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ห้าสิบ คูณ ยี่สิบห้า ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ค่ะ แสดงว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองค่ะ คุณครูจะลองแทนค่าให้ดูนะคะ ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จริงไหมนะคะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราตัดทอนตัวนี้แล้ว ตัวนี้จะต้องได้กลับมาเป็น สิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย นะคะ ลองตัดทอนดูนะคะ ศูนย์ตัดศูนย์เลยค่ะ ใช้แม่ห้าเลยค่ะ ห้า สาม สิบห้า ห้า สอง สิบ เหลือเศษสองตรงนี้ค่ะ ทดไว้ค่ะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ค่ะ จะได้เป็น สาม ส่วน ยี่สิบห้า นะคะ ทำให้ ยี่สิบห้า เนี่ยมีส่วนเท่ากับ หนึ่งร้อย ค่ะ ก็คือคูณสี่เข้าไปนั่นเองค่ะ คูณสี่ไปทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น สาม คูณสี่ ก็เป็น สิบสอง ยี่สิบห้า คูณสี่ ก็ได้เป็น หนึ่งร้อย ค่ะ เห็นไหมคะ แสดงว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ หน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็ตอบข้อ สาม ได้เลยค่ะ ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์นะคะ ลองไปปรับใช้ดูนะคะ ข้อนี้เป็นเรื่องอัตราส่วนนะคะ เรื่องอัตราส่วนเนี่ยจะไม่ยากนะคะ เขาบอกว่าในการทำขนมชนิดหนึ่งใช้แป้งเกลือและน้ำตาลในอัตราส่วนโดยน้ำหนักเป็น หกต่อสามต่อสอง นะคะ ตามลำดับเลยค่ะ จงหาว่าถ้าใช้เกลือ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม จะต้องใช้น้ำตาลกี่กรัมนะคะ อัตราส่วนคือแป้งเกลือน้ำตาลโดยอัตราส่วนเป็น หกต่อสามต่อสอง นะคะ แสดงว่า แสดงว่าแป้งมีอัตราส่วนเป็น หก ค่ะ แล้วก็เกลืออัตราส่วนเป็น สาม แล้วก็น้ำตาลอัตราส่วนเป็น สอง นะคะ เพราะเขาบอกว่าตามลำดับตัวนี้นะคะ แป้งต่อเกลือต่อน้ำตาลนะคะ ก็คืออัตราส่วน หกต่อสามต่อสอง นั่นเองค่ะ ฉะนั้นค่ะ เขาบอกมาแล้วว่าเกลือคือ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เราก็หาเลยค่ะว่า สาม เนี่ยคูณกับเท่าไหร่ถึงจะได้ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ หาของเกลือก่อนนะคะ โดยใช้ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ หารด้วย สาม ได้เลยค่ะว่ามันจะต้องคูณเท่าไหร่นะคะ สาม หนึ่ง สาม ค่ะ สาม หนึ่ง สาม เหลือเศษหนึ่งค่ะ สาม ห้า สิบห้า ค่ะ สาม หารศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ ส่วนเป็นหนึ่งแล้วแสดงว่าจะต้องคูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ แสดงว่าทุกตัวเนี่ยก็จะต้องคูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ หมดเลยนะคะ ฉะนั้นเขาถามหาน้ำตาลค่ะ ว่าน้ำตาลเนี่ยเท่ากับกี่กรัม เราก็เอาน้ำตาลค่ะ ซึ่งน้ำตาลก็คือ สอง ตัวนี้นะคะ นำสองค่ะมาคูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยค่ะ เพราะว่าอัตราส่วนเนี่ยจะต้องนำผลคูณตัวนี้เนี่ยคูณด้วยทุกๆตัวนะคะ ฉะนั้นก็จะได้ค่ะว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณสอง ก็คือ สามร้อย นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็ตอบได้เลยค่ะว่า สามร้อย กรัมค่ะ ข้อนี้ไม่ยากนะคะ อัตราส่วนเนี่ยส่วนใหญ่จะถามแบบนี้หมดนะคะ ให้เราหาให้เจอค่ะว่าจะต้องคูณด้วยอะไรนะคะ แล้วก็ไปทำต่อได้เลยนะคะ ทำข้อสอบวันละ สิบ ข้อนะคะ ฝึกเอาไว้นะคะ จะได้ครบทุกๆเรื่องค่ะ ใครอยากติดตามคลิปคุณครูยาวๆนะคะ ก็ไปติดตามทางช่อง YouTube ข้างบนได้เลยค่ะ ใครยังไม่กดติดตามคุณครูทางช่อง TikTok ก็กดติดตามเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูมีคลิปลงสอนทุกวันค่ะ ทำวันละ สิบ ข้อค่ะ คณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียวค่ะ
เขาถามหาจำนวนนับที่มากที่สุด แสดงว่าเราจะต้องนำไปหาหรมค่ะ คลิปที่แล้วเนี่ยคุณครูสอนไปแล้วค่ะ ถ้าเป็นจำนวนนับ ถ้าเขาถามหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดให้เรานำไปหาคอรนหรือว่าคูณร่วมน้อยค่ะ แต่โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาถามหาจำนวนนับที่มากที่สุด แสดงว่าเราจะต้องมาหาหรมหรือว่าหารร่วมมากนั่นเองค่ะ แต่ว่าโจทย์เขาบอกอีกว่าแล้วจะต้องเหลือเศษสองเท่ากันจำนวนใดล่ะ ฉะนั้นเราจะต้องนำจำนวน ทั้งหมดตัวนี้ค่ะ มาลบเศษออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปหาหรมค่ะ ไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วนะคะ ใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วเนี่ยอย่าลืมไปย้อนดูคลิปที่แล้วด้วยนะคะนำ เก้าสิบสาม หนึ่งร้อยสิบเก้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เนี่ยมาลบตัวเศษออกก่อนนะคะ ก็คือลบสองออกก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ให้นำมาหาหรมเลยค่ะ เก้าสิบสาม ค่ะ ลบออกสองค่ะ ก็เหลือเป็น เก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้า ลบออกสองก็เป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนั่นเองค่ะและหนึ่งร้อยสี่สิบห้าลบออกสองก็เหลือเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสามค่ะเราก็มาดูค่ะว่าอะไรบ้างที่หารลงตัวนะคะการหาหรมไม่เหมือนการหาครนนะคะต้องหารลงตัวทั้งสามตัวนะคะถึงจะเป็นหรมแต่ถ้าเป็นครนเนี่ยหารแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องครบสามซึ่งก็คือสิบสามนั่นเองค่ะสิบสามหารเก้าสิบเอ็ดค่ะก็ได้เป็นสิบสาม เจ็ด เก้าสิบเอ็ดนะคะแล้วก็สิบสามอะไรได้เป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดอีกก็คือสิบสาม เก้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนั่นเองค่ะและสิบสามคูณกับอะไรที่ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามค่ะก็คือสิบสาม สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสามนั่นเองค่ะฉะนั้นเราจะหารต่อหรือไม่หารต่อนะคะให้เราดูค่ะว่าตัวเลขข้างล่างเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังนะคะเจ็ด เก้า สิบเอ็ดเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะจำนวนเฉพาะก็คือ ที่มีแค่หนึ่งและตัวมันเองเท่านั้นที่หารลงตัวนะคะซึ่งปรากฏว่าเจ็ดเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วสิบเอ็ดเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะแต่เก้าเนี่ยยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะก็จริงค่ะแต่ว่าเราจะต้องดูอีกค่ะว่าอะไรบ้างที่จะต้องหารลงตัวทั้งสามตัวเพราะมันเป็นการหาหรมซึ่งไม่มีอะไรแล้วค่ะที่หารเจ็ดหารเก้าและหารสิบเอ็ดได้ลงตัวหมดทั้งสามตัวฉะนั้นค่ะเราก็หยุดไว้แค่นี้ได้เลยฉะนั้นหรมของข้อนี้ค่ะก็คือสิบสามนั่นเองค่ะหรมหารร่วมมากก็คือตัวหารที่มีค่ามากที่สุดฉะนั้นตัวหารมีแค่ตัวเดียวนะคะสิบสามเท่านั้นนะคะแสดงค่ะว่าข้อนี้ก็เลยตอบข้อหนึ่งนั่นเองค่ะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะคะการหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดให้ไปย้อนดูคลิปที่แล้วด้วยนะคะข้อนี้ค่ะจากข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้เราหามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ว่ามีค่าต่างจากฐานนิยมเท่ากับเท่าไหร่นะคะทวนกันนิดนึงนะคะมัธยฐานนะคะก็คือค่ากลางของข้อมูลนั่นเองค่ะก็คือข้อมูลนี้เนี่ยมีค่ากลางอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะส่วนฐานนิยมนะคะก็คือตัวเลขอะไรที่มีความนิยมมากที่สุดฉะนั้นตามชื่อมันเลยค่ะฐานนิยมตัวเลขอะไรที่มันมีตัวเลขนั้นเนี่ยซ้ำกันมากที่สุดนั่นเองนะคะฉะนั้นก่อนอื่นเลยค่ะเราจะหาค่ากลางของข้อมูลได้เนี่ยเราจะต้องเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อนนะคะเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปหามากก็จะได้ดังนี้นะคะข้อมูลมีทั้งหมดสิบจำนวนด้วยกันนะคะฐานนิยมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วค่ะว่าคือตัวเลขที่มีการซ้ำกันมากที่สุดนะคะฉะนั้นตัวเลขที่มีการซ้ำกันมากที่สุดในข้อมูลนี้นะคะก็คือเก้านั่นเองค่ะเพราะเก้าเนี่ยมีการซ้ำกันถึงสองครั้งนะคะแสดงว่าฐานนิยมคือเก้านะคะครูจะวงไว้ตรงนี้นะคะต่อไปมัธยฐานค่ะมัธยฐานคือค่ากลางของข้อมูลนะคะเนื่องจากว่าข้อมูลนี้เนี่ยมีทั้งหมดสิบจำนวนด้วยกันฉะนั้นค่ากลางก็จะอยู่ที่จำนวนที่ห้าและจำนวนที่หกนั่นเองนะคะก็คือสิบเอ็ดกับสิบสองนั่นเองค่ะฉะนั้นนะคะเราก็นำสิบเอ็ด บวกด้วยสิบสองนะคะแล้วก็หารด้วยสองค่ะก็จะได้ว่ามัธยฐานคือเท่าไหร่นะคะสิบเอ็ดบวกด้วยสิบสองก็ได้เป็น ยี่สิบสาม นะคะ หารด้วยสองค่ะ ตัดทอนเลยค่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง หารสาม ก็เป็น สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษอีกหนึ่งนะคะ เหลือเศษตรงนี้แสดงว่าเป็นทศนิยมแน่นอน ก็ใส่จุดนะคะ แล้วก็เติมศูนย์ลงไปค่ะ สอง ห้า สิบ ค่ะ แสดงว่ามัธยฐานนะคะก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า นั่นเองค่ะ แต่โจทย์ถามว่ามัธยฐานเนี่ยมีค่าต่างจากฐานนิยมอยู่เท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นก็นำมัธยฐานและฐานนิยมเนี่ยมาลบกันได้เลยค่ะ สิบเอ็ดจุดห้า ลบด้วย เก้าจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ ก็ลบกันได้เลยค่ะ ห้าลบศูนย์ก็ได้ ห้า นะคะ สิบเอ็ดลบเก้าก็ได้เป็น สอง ค่ะ แสดงว่าข้อนี้ก็เลยตอบ สองจุดห้า นั่นเองค่ะ ตอบข้อ สอง จ้า ฉะนั้นเนี่ยลองไปฝึกกันดูนะคะ ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้นะคะ ให้เราวาดรูปประกอบก่อนเลยค่ะ
โจทย์เขาบอกว่าเรือลำหนึ่งแล่นลงไปทางทิศใต้เป็นระยะทาง แปด กิโลเมตรค่ะ จุดสตาร์ทเนี่ยคุณครูจะ ทำจุดเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเขาบอกว่าแล่นลงไปทางทิศใต้ค่ะ ก็คือด้านล่างนั่นเอง แปด กิโลเมตรนะคะ ต่อไปแล่นไปทางทิศตะวันออกอีกค่ะ ขวาออกซ้ายตกค่ะ ไปทางขวานั่นเองค่ะ อีก สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ต่อไปจากนั้นเนี่ยก็แล่นขึ้นไปทางทิศเหนือค่ะ ขึ้นไปอีก สิบหก กิโลเมตรค่ะ แสดงว่ามันต้องขึ้นยาวไปกว่าจุดเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าขึ้นไปตั้ง สิบหก กิโลเมตรเนี่ย หลังจากนั้นค่ะ ก็ถึงจุดหมายปลายทางค่ะ ก็มา stop ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ โจทย์ถามว่าเรือลำนี้อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นกี่กิโลเมตรนะคะ คุณครูจะใช้สีชมพูนะคะ ก็คือจากจุดจอดมาที่จุดสตาร์ทเนี่ย ระยะทางสีชมพูตรงนี้คือเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นเรื่องนี้ค่ะ เราจะอาศัยความรู้ในเรื่องพีทาโกรัสนะคะ ฉะนั้นค่ะ ก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ ระยะตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยมันระยะเท่ากันถูกไหมคะ ความยาวเท่ากันก็แสดงว่าตรงนี้คือ สิบห้า กิโลเมตรเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปครูจะใส่เป็นชื่อจุดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปหาง่ายเนาะ A B C ละกันนะคะ หลังจากนั้นจุดที่เขาถามหาคือจุด เอ บี ถูกไหมคะ เขาถามหาจุด เอ บี ว่า เอ บี เนี่ยมีระยะทางเท่าไหร่ตรงนี้ เราจะใช้สูตรพีทาโกรัสนะคะ สามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ด้านที่ยาวที่สุดนะคะ ก็คือด้านนี้นะคะ ยกกำลังสองค่ะ เท่ากับทั้งสองด้านนะคะ ยกกำลังสองแล้วก็มาบวกกันนะคะ ก็คือด้าน บี ซี ยกกำลังสองบวกด้วย เอ ซี ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ บี ซี ก็คือเขาบอกว่าจากจุด stop ถึงจุดตรงนี้เนี่ยยาว สิบหก นะคะ ฉะนั้น สังเกตค่ะว่าจากนี่ ถึงนี่เนี่ยยาว แปด แล้วนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ยาวเท่าไหร่นะคะ ก็นำ สิบหก ไปลบกับ แปด เลยค่ะ สิบหก ลบ แปด ตรงนี้ก็เหลือ แปด นั่นเองค่ะ
บี ซี จึงเท่ากับ แปด ยกกำลังสองนะคะ บวกด้วย เอ ซี ค่ะ เอ ซี ก็คือ สิบห้า ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ แปด ยกกำลังสองก็คือ แปด คูณกัน สอง ครั้งนะคะ แปด แปด หกสิบสี่ ค่ะ บวกด้วย สิบห้า ยกกำลังสองค่ะ สิบห้า คูณกับ สิบห้า ก็ได้เป็น สองร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ก็ได้เป็น สอง ร้อยแปดสิบเก้า นะคะ แสดงว่า เอ บี ยกกำลังสองเนี่ยเท่ากับ สองร้อยแปดสิบเก้า แต่เราต้องการแค่ เอ บี เดียวค่ะ ไม่ได้ยกกำลังสองนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องมาถอดรากที่สองของ สองร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ วิธีการถอนรากนะคะ ให้เรานำ สองร้อยแปดสิบเก้า เนี่ยไปตั้งหารสั้นค่ะ ซึ่งก็จะได้ว่า สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ สิบเจ็ด หาร สองร้อยแปดสิบเก้า ก็ได้เป็น สิบเจ็ด นะคะ วิธีการดูค่ะ ก็คือถ้าเป็น สิบเจ็ด สองตัว ก็ให้ดึงออกมา หนึ่ง ตัวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่ารากที่สองของ สองร้อยแปดสิบเก้า ก็คือ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะ เอ บี เดียวก็คือ สิบเจ็ด ค่ะ ตอบข้อ หนึ่ง ค่ะ